ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาพบกับปืนแก๊ส blowback นะครับ จากค่าย Golden Eagle นะครับ ก็จะมีทั้งหมด6โมเดลนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามายิงให้ดูนะครับว่า feeling มันจะเป็นยังไง
ใช่ เราจะมารีวิวยิงให้ดูเลย ตัวนี้ MC6624M นะครับปืนอัดแก๊ส blowback นี่นะครับ ลูกหมดโบชค้างนะครับ
ตัวนี้นะครับ จะเป็นปืนรุ่น MC 6594 MT นะครับ จะลองยิงให้ดูนะครับ โบครั้งนะครับ
ตัวนี้ MC6618 นะครับ blowback นะครับ ครับผม แก๊สมันหมดก่อนนะครับ ตัวนี้โบก็เลยไม่ค้าง
ครับ ตัวนี้จะเป็น MC 6604 M นะครับ โบครั้งนะครับ
ครับผมเราจะมาให้ชมประมาณนี้นะครับ สั่งกันได้นะครับ ร้าน worshop เซียร์รังสิต หรือฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะอัดคลิปปืนใหม่ๆ จะให้ชมกันเรื่อยๆ
ครับ มีช่องทางการสั่งซื้อ Shopee Lazada Line เพจ แล้วก็หน้าร้านนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ของช่องนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
Moly, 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 moly.